ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา ก็จะเน้นในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีมีนครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ใด ๆ เลยนะหรือมีนิดหน่อยนะครับนะก็จะมีการเปิดสอนคอร์สใหม่นะครับในเดือนพฤศจิกาเนาะตรงกับวันอาทิตย์นะครับเรียนทุกวันอาทิตย์เลยนะก็เริ่มวันที่นะครับ5นะครับพฤศจิกายนปี 66 นะครับสอนโดยนะครับอาจารย์นุ่นและก็อาจารย์กันนะครับนะแล้วก็ที่ปรึกษาอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนะเดือนละ 1,000 บาทนะครับเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนาะของทุกวันอาทิตย์หลักสูตร 6 เดือนเดือนละ 1,000 นะมีเรียนทั้งในออนไลน์นะครับแล้วก็มีเรียนที่ชั้นเรียนเนี่ยมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนาแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับ นะมีแค่เรียนออนไลน์เฉยๆนะครับท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเราจะเรียกว่าตนุ ตนุเนี่ยแปลว่าตัวเราไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนก็จะเกิดเหตุเรื่องนั้นนะครับดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่าเรามีอะไรตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของเรานะครับเอาละนะครับตัวเราเองไปไหนปรากฏว่าตัวเราเองไปอยู่ในราศีเมษตัวเราเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเงินหารายได้ นะครับนั่นหมายถึงว่าจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีความใส่ใจนะอยากจะมีรายได้มากขึ้น นะครับหรืออยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับให้เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองของเราสำเร็จในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายไปแล้วเนี่ย นะครับก็เลยส่งผลดีกับชาวราศีมีนเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะก็เริ่มที่จะมีเงินเก็บกันบ้างแล้วล่ะหลังจากดาวพระราหูย้ายไปก็ยินดีกับชาวราศีมีนด้วยนะครับการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าถ้าเราเนี่ยใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการเงินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้หรือพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองในลักษณะต่างๆเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองเนี่ยถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่นะครับนารมุนีก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เสาะแสวงหานะครับความเจริญก้าวหน้านะครับก็คือตัวท่านเองเนี่ยนะครับนารายณ์นารายณ์เรานะครับพระนารัตเนี่ยท่านเดินทางไปรอบจักรวาลเลยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยเรียนรู้ทักษะเกี่ยวเรื่องของการหารายได้การเงินการทองเราลองดูซิว่าเราเองพอจะมีศักยภาพเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถึง เขาเรียกว่าการศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเกี่ยวเรื่องของช่องทางเนี่ยลองดูซิว่าเราพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะเรื่องของดวงดาวเรื่องของอะไรเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่พฤติกรรมนิสัยเราเนี่ยแหละที่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราครั้งยิ่งใหญ่ นะครับเนี่ยอย่างไพ่อย่างวิชาโหราศาสตร์หรือเนี่ยเป็นแค่ไกด์ไลน์ให้คุณเท่านั้นเองว่าคุณจะทำอะไรได้แต่การลงมือทำของคุณนั่นแหละที่จะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนชีวิตนะครับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณละว่าคุณจะทำยังไงแน่นอนครับดาวนะครับพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินนั่นก็หมายถึงว่าเราเองต้องพัฒนาทักษะเรื่องของการเงินได้ไพ่นารัตวันนี้ก็คือเสาะแสวงหาความเจริญเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองก็จะทำให้คุณเองประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมก็ยินดีด้วยนะครับนะต่อไป นะครับเรามาดูกันในเรือนของคู่ครองกันบ้างนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพระพุธนะครับ นี่เลยก็ต้องบอกว่านะครับดาวพระพุธนะเขาเรียกปัตตนินะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ไปตกนะครับในราศีตุลนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามรณะนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังก็ได้ไม่ได้ดั่งใจก็ได้มีคู่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้หรือแบบว่า มีข้อพิพาทนะครับนะทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าใจกับนะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้นะครับคนที่เป็นโสดนะครับช่วงนี้มีคนเข้ามาก็ดูดูกันไปก่อนนะครับนะแล้วก็สาเหตุที่ทำให้มีปัญหากับคู่ครองเนี่ยมาจากในเรื่องของคำพูดนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับคำพูดคำจาอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนะเอกสารสัญญาอะไรต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่แบบรักใคร่กันมากๆนะก็จะกลายเป็นว่าอยู่ห่างกันเช่นนะ ก็ตัวผมเองเนี่ยเกิดจากตัวผมเองเลยนะตัวผมเองเนี่ยก็คือภรรยากับลูกปิดเทอมก็กลับไปเชียงรายนะก็ส่งผลให้แบบว่าอยู่ห่างกันเห็นไหม นะเนี่ยออกแนวประมาณคิดถึงลูกคิดถึงเมียอะไรประมาณนี้เนี่ยเราสามารถทำนายได้ปัตตนิมรณะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้อยากจะเป็นลักษณะอยู่ห่างไกลกันก็ได้คิดถึงกันก็ได้ นะเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเจอกับตัวเองเนี่ยก็คือภรรยาเนี่ยไปตั้งวันที่19ตุลานะเดี๋ยวจะกลับวันที่31ตุลานะไปกับลูกกับเชียงรายนะปิดเทอมไปเยี่ยมญาติเขาเห็นไหมเนี่ยปัตตนิ มรณะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็อยู่ห่างไกลกันนะแล้วอีกอย่างหนึ่งดาวพุธมาอีกภพเรือนหนึ่งพันธุไงเนี่ยพันธุก็มรณะนะครับก็เนี่ยแหละนะครับก็ห่างไกลญาติห่างใจครอบครัวอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่โอ้โห นรสิงห์เลย ไพ่นี้ก็ไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่นะคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่อันเนี้ยเฉพาะบางท่านแล้วกัน ที่เก็บกดมานานอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่เราระเบิดอารมณ์ระเบิดความรู้สึกนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะเราลองต้องคิดหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเอาละคนนั้นมีความสำคัญในชีวิตอาจจะต้องไปคิดทบทวนดีๆอาจจะเป็นหัวหน้างานอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นใครก็สุดแท้แต่เนี่ยถ้าเกิดคุณไประเบิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาตัดหางปล่อยว่าแล้วคุณจบเกมเลยนะต้องพิจารณาให้ดีนะไพ่ใบนี้เดิมทีเนี่ยมันเกิดมาจากการสะสมเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีหน่อยเนี่ย แล้วจนถึงขั้นแบบรับไม่ได้แล้วมันก็จะระเบิดขึ้นมาพอระเบิดก็แตกหักกันเลยเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ชาวราศีมีดาวหลายๆดวงอยู่ในภพมรณะไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ นะครับอันนี้ตกมรณะหมดเลยนะอันนี้มันมีปัญหานะแล้วมองได้ไพ่นรสิงห์เนี่ยที่แปลว่าฉันจะไม่ทนฉันจะไม่เก็บแล้วมันก็จะพังพอมันพังเสร็จปุ๊บมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นและวิถีชีวิตมีปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคือไพ่ใบนี้นะครับได้ไพ่นรสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับการปะทะ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความรุนแรงนะครับดูดิแหวกเลยอ่ะ <laughs> ต้องระมัดระวังนะครับนะต้องระมัดระวังเลยก็ช่วงนี้นะถ้าเราเองนะครับมีปัญหาเรื่องการสื่อสารก็นิ่งเสียดีกว่าเดินหนีเดินห่างจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นมาเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ที่ดี ด้วยกันทั้งคู่หรอกนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้อดทนใจเย็นๆหน่อยนะครับ เอาละต่อไปนะครับเรามาดูเรือนการเงินกันนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอังคารเนาะเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับไปอยู่ไหนก็เนี่ยแหละอยู่เหมือนกันน่ะอยู่ในราศีตุล นะอยู่ในเรือนมรณะเลย นะการเงินอยู่ดีก็หายไปเฉยเลยนะหรือเงินทองหมดไปกับการรักษาตัวก็ได้หรือเงินทองหมดไปกับการค่าใช้จ่ายทั่วๆไปกับครอบครัวกับลูกกับเมีย นะกับญาติพี่น้องได้หมดเพราะอะไรเพราะไปกุมกับดาวพุธไง เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะหรือเงินหมดไปคู่สัญญา เพราะอีกภพเรือนน่ะดาวอังคารมันจะเจ้าเรือนสุภะไงสุภะแปลว่าช่วยเหลือเนี่ยแหละก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบเป็นวิถีชีวิต ทั่วๆไปแต่อาจจะเสียมากขึ้นนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโดยทั่วๆไปเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินตกมรณะก็ระวังเรื่องความใจอ่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเวลาตกภพมรณะเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นพินทุบาทแปลว่าใจอ่อนขี้สงสารนะครับนะหรืออย่างหนึ่งคนไม่เกรงใจ นะจะยืมเงินยืมทองอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องระมัดระวังก็วางแผนเรื่องการเงินนะฮะดีที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะให้หนักกลายเป็นเบาๆไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะนะโอ้โหเขาบอกปัญหาทุกอย่างเกิดจาก ความสนิทอะ ทำดีจนไร้ค่านะคือกับคนอื่นเนี่ยจะมายืมตังค์ยกตัวอย่างนะเขาก็กลัวว่าโดนว่านู่นว่านี่โดนด่าโดนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าไงแต่กับเรานี่โอ้โห ลำบากไหมลำบากมากไหมเอาของเราไปก่อนไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแหละที่ทำให้เราเสียเงินคือแบบพ่อพระแม่พระโอ้โหห่วงใยทุกอย่างอันเนี้ยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สนิทสนม นะเป็นไพ่ที่แบบเข้าอกเข้าใจโอ้โหเนี่ยขนาดแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะท่านยังแบบเอ็นดูรักใคร่นะครับด้วยความปรารถนาดีก็เงินทองเนี่ยหมดไปอย่างเงี้ยแหละความปรารถนาดีรักใคร่นะถ้าเรามีเยอะนี่ไม่เป็นไรเลยนะดีมากช่วยเหลือคนนี่ถือว่าดีแล้วก็จะเป็นที่รักของคนรอบข้าง นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีแล้วคุณยังแบบต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้เขาว่า นะโหอันนี้นี่น่าคิดเลยนะไม่ได้นะคือตัวเองไม่มีไม่พออ่ะยังลากให้แบบคนรอบข้างลำบากไปด้วยนี่ไม่ได้นะคือบางทีเกรงใจไงก็ไปขอคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องไปให้เขาอย่างเงี้ยโอ้อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ถือว่า โอ้เสียหายเลยนะต้องระมัดระวังนะก็จากความสนิทสนมนี่แหละตัวดีเลยนะจะทำให้เงินให้ทองกระจัดกระจายร่อยหรอนะครับนะเอาละต่อไปดูเรือนการงานเนาะ เรือนการงานนะครับก็คือ ดาวพฤหัสในราศีธนูเราจะเรียกภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ต้องบอกว่าชาวราศีมีนขยันขึ้นเยอะเลยนะกรรมะไปกระดุมพระตั้งราหูออกไปเนี่ย นะเขาเรียกคู่แบ่งครึ่งหายไปแล้วนะครับก็ถือว่าดีนะแปลว่างานเยอะงานมากงานดกใส่ใจเรื่องของการงานทำงานแล้วมีผลงานทำงานแล้ว คนถูกอกถูกใจนะเกี่ยวเรื่องงานถือว่าโอเคแหละนะมีโครงการมีโปรเจกต์ นะแล้วก็ได้อะไรมาแบบง่ายๆแบบฟุกๆนะยิ่งเราเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญโอ้โหเขาประเคนให้เลยอ่ะเขาประเคนให้เลยนะอะไรประมาณเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ย ผมไปออกรายการ MVTV มานะไปออกพูดถึงเรื่ององค์พ่อพระศิวะอยู่ที่5เทป นะแล้วก็ปรากฏว่ามี ไกด์ทัวร์เขาติดต่อเข้ามานะครับก็ให้ไปเป็นพิธีกรอ่ะเขาเรียกเป็นคนทำพิธีอ่ะ ที่เขาไกรลาส นะครับที่ประเทศทิเบตนะแล้วก็ ไป2ที่ไปที่อินเดียด้วยนะก็จะไปโครงการนี้ก็จะไปช่วงเดือนธันวานะต้อนรับ ปีใหม่ นะประมาณ27ธันวาแต่ยังไม่ตกผนึกนะแต่นี้ก็คือการคุยกันคร่าวๆเนี่ย กระดุมไอ้โทษทีกรรมะเนี่ย เป็นกระดุมพระเนี่ยมันจะมาเองนะแล้วแบบดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคนี่จะมาเอง นะครับอันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับเรามาดูกัน นะครับ <laughs> ไหลตามน้ำครับนะคือก็ต้องบอกว่านะโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆอย่าปฏิเสธ นะถ้าเกิดเราทำได้นี่ยิ่งดีเลยแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีผู้ช่วยนะครับหรือที่ปรึกษาหรืออะไรก็ได้แต่อย่าปฏิเสธเพราะไพ่เนี้ยเขาเรียกว่าไพ่ไหลตามน้ำ นะพระนารายณ์เนี่ยท่านอวตารเนาะนะครับเป็นหินดำไงเพราะท่านถูกสาป <laughs> เพราะว่าบังเอิญไปเล่นแร่แปรธาตุ <laughs> นะกับพระนางนะครับวิลินดาเทวีนะเลยถูกสาปเลยท่านเป็นถึงมหา นะครับเทพทำอย่างนี้ได้ยังไงสาปเลย <laughs> กลายเป็นหินดำเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีพวกฤาษีพวก ดาบทต่างๆชฎิลอะไรต่างๆเนี่ยรู้ว่าเป็นพระนารายณ์ก็เลยมาบูชาไงก็มาตกแต่งอะไรอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับนะถ้าท่านตวาดนิดเดียวก็ไม่มีใครมายุ่งกับท่านแล้วแต่ท่านไหลตามน้ำไงท่านปล่อยท่านก็เลยกลายเป็นหินงามที่สวยงามนะก็เปรียบเหมือนเรานะถ้ามีโอกาสอะไรก็เข้ามานะอะไรที่เราทำได้เราก็ทำถ้าอะไรเราทำไม่ได้นะก็หาที่ปรึกษานะแต่ถ้าหาที่ปรึกษาแล้วอะไรทำได้เอาแล้วก็โอเคก็ปล่อยให้คนอื่น <laughs> นะครับอะไรประมาณก็ประมาณนี้นะครับไพ่ไหลตามน้ำนะครับเอาละนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผมผิดพลาดประการใดงั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ